ครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากฟังของชีวิต ผ่านไปหลายๆชีวิตเนาะครับเนาะ บัดที่ย่อมกับที่ว่าเว้ากับชีวิตอีกชีวิตหนึ่งเป็นชีวิตที่ว่าสลับซับซ้อนลึกลับพอสมควร เรื่องนี้ให้ตั้งชื่อเรื่องว่า บักโค้ยกับบักหำ บักโค้ยกับบักหำนี่ครับเป็นอวัยวะเพศอยู่ในตัวของคนเฮานี่แหละครับ ได้ยินบ่ครับคำว่าบักโค้ยกับบักหำ ฟังมันไว้เบิ่งครับแต่ละสองอย่างมันสิมีเหตุผลบ่คือกันเด้อครับ ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่เพลิดเพลินผู้เฒ่าก็เว้าให้ฟังอีกละ คันผู้เฒ่าบ่เว้าย้อมก็บ่ได้มีหยังมาเว้าให้ท่านได้ฟังอีกละครับคือว่าจำคำผู้เฒ่ามา ผมมันเป็นนักหัวพัฒนาชอบอนุรักษ์ของเก่าๆนี่ก็เก่าเด้อล่ะครับ <laughs> บักโค้ยกับบักหำนี่ว่าซั่นเนาะเก่าเติบอยู่ บักโค้ยกับบักหำมาปรึกษาหารือกันด้วยความคับแค้นแน่นอกแน่นใจอยู่มือหนึ่ง เพราะว่าต่างคนต่างรับภาระหน้าที่ให้เจ้านายอย่างหนักหน่วงกันนำกันสุคู่สุคน แม้เจ้านายสิเข้าฟ้าเข้าฝน เข้าห้องแอร์ไปใสก็ไปนำเขาอ่อนตอนอ่อนตอน มือหนึ่ง บักโค้ยมาปรับทุกข์กับบักหำว่า โอ้ยเกิดมาเป็นโค้ยนี่กูจะมันลำบากในศาสตร์นี้ชีวิตนี้ท่าน ถ้าบักหำก็ซื้อมาทันทีว่ามันสิลำบากสู่เฮาได้ยังไงเฮ้ย ความลำบากของตัวเกิดขึ้นเราให้เราฟังเบิ่งมันสิเป็นจังไดซั่นว่า ทางเจ้าโค้ยเลยบอกว่า มือหนึ่งเนี่ย เจ้านายเฮาเนี่ยเป็นหนุ่มเจ้าสำราญพอสมควร เข้าห้องนั่นออกห้องนี่ ขันไปใส่ให้เฮาตะบูลูกเดียวบูลูกเดียว พาถ้าเขาทำบางหมองก็พอ มีกินดี ทำบางหมองก็หกหกมือตึงป้าหญ้าดำปื้อปื้อหลายหลาย กูละแสบหูแสบตาท่านทั้งเจ้าค่อยปรับถูกอยู่นั่น เราก็เข้าไปแล้วยังไม่นั่นเด่นเหตุกันแบบทรมานจับเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังกูละแสบออกห้อนตัว โอ้ย ทึ่งหากแตกหากแตน ทึ่งมืดหน้ามืดตา ออกก็ออกบ่ได้หากก็จะว่าหากไปยังไงอาบโตเจ้าของมนออกหลอก ปื้อเปลี่ยนแอะแจะอีจิอยู่โอ้ยตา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 ยนี่คือความลำบากของเฮา บางที่กันฮะเจ้านายเขาคุมดีคุมไล่เขาก็พาเฮาไปอาบน้ำล้างออกอยู่ดอก ขันมือใดเขาแซ่ไปหมดคืนนี่เฮานี่แสนทรมาน โอ้ยตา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 ยเฮาลำบากหลายเฮ้ยฉันว่า มันก็สู่เฮาบ่ได้อีกคือเก่านั่นล่ะ ถึงว่าโตเขาทำทั้งเจ้าหำพำพรอดขึ้นมาที่ว่าที่นี่ ค่อยกันโตเขาทำไปแล้วเฮาก็เป็นผู้รักษาหน้าทำอยู่สองคนนี่เมื่อยกับเมื่อยโอ้ยหัวฟัดหัวแข้งอยู่คือกันนะครับ เขาอยู่ทั้งพี่ก็เหม็นฉี่เกือบตาย <laughs> ก็ฟัง ไปครับ ก็คงสิพี่ขอคิดว่าส่วนที่ลึกลับที่ผมบอกให้ท่านได้ฟังผ่านไปเรื่องนั้น นายคุยกับนายหันนะครับว่าที่นี่ ผมก็สิพาท่านมาพ้อกับบรรยากาศอีกแบบประเภทหนึ่ง ครับ บรรยากาศนี้ผมก็ได้ยินผู้เฒ่าเล่าให้ผมฟังมาอีกแล้วครับ หาสถิติการเกิดบ่ได้เพิ่นก็เล่าให้ผมฟังผมก็จำไว้มาเล่าหรือว่าอนุรักษ์ต่อกันไปอีก ให้ชื่อเรื่องว่า สาวแก่กับต้นกล้วย เรื่องสาวแก่กับต้นกล้วยนี่ครับ เกิดขึ้นเมื่อค่ำวันหนึ่ง สิขึ้นจักค่ำแรมจับค่ำเป็นวันที่เท่าใดก็บ่ทราบคือกัน เป็นยามกลางคืน มีกระท่าชายในคนหนึ่ง เป็น พวกลักซกวิ่งเล่า เกิดมาเป็นคืนใดครับจ้องตาสิไปลักเขาลักของชาวบ้านเขา และในคืนนั้นเองแล้วก็ไปแอบอยู่ในสวนสวนหนึ่งของบ้านบ้านหนึ่ง ที่จ้องไปขโมยควายเขาละครับ แอบอยู่ว่าตอนเจ้าของเฮือนสินอนหลับหลับไป แอบอยู่นำต้นกล้วยหั่นละ แล้วก็ในขณะที่เราแอบอยู่นั้นเราบ่ได้สังเกตข้างๆแล้วว่ามีคนน่ะอยู่ข้างๆเรานั่น เป็นสาวแก่ ยังบ่ทันประสีประสาบ่รู้จักรสชาติในการบรรลุที่เกิดขึ้น ในระหว่างร่วมกันระหว่างกับผู้หญิงผู้ชาย สาวแก่ผู้นั้นเราเกิดปวดท้อง แล้วก็สิไประบายของเก่าออกยังมื้อแลงนั่นเนาะครับเนาะ พอเกิดปวดท้องกันมานี่เราก็นึกเคลิ้มหลังจากที่เราเสร็จสิ้นจากการถ่ายโสโครกยังออกไปแล้ว เราก็เห็นหน่อกล้วยดินี่ใต้ตะเกียงมองๆอยู่ฮะนี่ เอ สิทดลองมันกันนะ ถึงแม้ว่าอีฉันเนี่ยเกิดมาเนี่ยชาติเนี่ยสิมีบ่มีโอกาสสัมผัส ร่วมกับผู้ชายเลย ไปลูบเบิ่งหน่อกล้วยมันก็ยังลื่นดีก็ยังเป็นตามีแห้งแท้นั่นว่า ออกจากขุมที่เราทายเทลงไปแล้วก็แย่งดากของเราเข้าไปหาหน่อกล้วยนั่นแหละครับ แล้วก็เขย่าเดินหน้าถอยหลังกิ่งไปกิ่งมาโอ้ย ในปากก็คล้างไปโอ้ย โอ้ยจะเป็นแสบจะเป็นนัวเลยน้อง ขนาดนอกกล้วยขนาดนี้แล้วคนที่ซ้ำได้ โอ้ยโอ้ยอยู่พวกนั้นสมาคือคนแท้สมาคือคนแทน เจ้าขี่ขโมยสิไปล่อลักควายเขานะครับแอบอยู่อีกข้างหนึ่งได้ยินเขาเว้ายังสั้นเขาหารู้ไหมว่า แล้วกำลังเสพสุขสวมสุขกับนอกล้วยอยู่ ก็นึกว่าเขาเห็นตัว เปิดกระเตอะกระเติงเต้นควมงัวควมป้าไม่ไปตะเลิดเปิดเปิงขวนหนีดีฟอไปซะแล้วครับ <laughs>